ค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊พิกุลทองนะคะ ก็นานมากเลยนะคะที่เจ๊ไม่ได้ลงแล้วก็คำนวณให้ดูหลักสูตรต่างๆนะคะ ก็บอกไว้ก่อนนะคะ ก็งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เจ๊เจ๊ทำของธกสนะคะธกสเนี่ยคือเข้า สี่ศูนย์หก เกือบแตกเลยนะคะ เกือบแตกสามตัว ไอเจ๊ให้สามหกศูนย์หรือยังไงนี่แหละจำไม่ได้ละแต่เข้าศูนย์หกหกศูนย์อยู่นะคะ ถ้าใครตัดเล่นก็ธกสก็ปังๆกันนะคะ รัฐบาลไทยก็พลาดไปงวดเดียวเองนะคะ แต่ทุกทุกที่รัฐบาลไทยทุกงวดที่ผ่านมาก็เข้าเข้าทุกทุกงวดอยู่นะคะ มีงวดนี้นะคะที่ที่มันหลุด แต่ว่าเจ๊คำนวณให้สามตัวคำนวณเล่นๆนะคะ แต่ไม่ได้เอาลงนะคะ ก็ก็เข้าอยู่นะ เข้าสามตัวเลย แต่คำนวณเล่นๆนะ เดี๋ยวก็มีดราม่ากับเจ๊อีก เอาเป็นว่างวดนี้งวดต่อไปในวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมาคำนวณให้ดูก่อนนะ คำนวณให้ดูเลขฟันก่อนนะคะ ตอนนี้ฟันฟันฟันถึงว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่เอาล้านดีกว่า เอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราไม่ต้องล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเราก็หลักคำนวณง่ายๆนะคะ หลักคำนวณง่ายๆ เจ๊ให้ให้หลักคำนวณง่ายๆ ในงวดวันที่หนึ่งหนึ่งที่จะถึงนี้นะคะ ก็ก็จะให้ตัวนี้นะคะ มันมีเป็นเลขหกตัวเนาะ แล้วก็มีสองตัวนะคะ แล้วก็งวดต่อไป นี่งวดงวดงวดที่จะใส่ก็คือตัวนี้นะคะ งวดต่อไปที่จะออกวันที่หนึ่งนี่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะคำนวณให้ดูก่อนนะ ให้สังเกตนะคะ ทุกครั้งเจ๊จะให้ดูตรงนี้เนาะ แต่งวด เพราะว่าเจ๊เคยบอกแล้วว่าแต่ละงวดเนี่ย การคำนวณจะอยู่ได้ประมาณสักห้างวดแล้วมันก็จะหลุดนะคะ อ่ะตัวงวดงวดที่จะผ่านมานี่นะคะ คือมันเข้าเข้าตลอดเลยนะคะ เลขวิ่งคือ แต่ว่ามันเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะมาไหมตัวที่หกหกเนี่ยค่ะ เป็นหกงวดแล้วนะ ว่ามันจะเข้าไหมนะ แต่เจ๊ไม่ได้ลงลงทำให้เนาะ แต่งวดนี้เจ๊ว่าเจ๊ต้องทำแล้วแหละ เพราะว่าคนติดตามเจ๊น้อยมากเลย เจ๊ทำแบบแบบแป๊บแป๊บแป๊บให้ดู แต่งวดนี้นะคะ งวดวันที่อันนี้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้วันที่นี่วันที่สิบที่ผ่านมาเมื่อกี้คือวันที่สิบหกนะคะ อันนี้วันที่หนึ่ง อันนี้สิบหก อันนี้หนึ่ง อันนี้สิบหกนะคะ นี่นะคะ ไอ้งวดวันที่สิบหกเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าสองมันมาแล้วนะคะ สองกับห้ามันจะสลับกันนะคะนี่ตัวนี้มาสองนะคะแล้วตัวนี้ก็มาห้าอ่า ตัวนี้ก็วันที่สิบหกถัดมาอ่าเข้าสองอีกละ อ่าแล้วก็วันที่หนึ่งถัดมาคือเข้าห้าอ่าถ้าใครเลขวิ่งนะสองมันสลับกันนะสังเกตง่ายๆมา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 อันนี้อันนี้หนึ่งหนึ่งนี้มามาห้า ห้าแล้วก็มาสองตัวนี้แล้วก็สองนี้ก็มาห้าตัวนี้ อ่าห้าตัวนี้ก็มาเข้าสองตัวนี้นะคะ แล้วก็งวดต่อไปที่เจ ให้พิจารณาดูนะคะ ว่าอันนี้จะมาไหมแต่ตัวที่เจ๊ชอบนะเจ๊ตัวเจ๊เจ๊คำนวณเล่นๆแล้วเจ๊จะมาให้คำนวณแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เจ๊ให้ไปก่อนนะงวดวันที่หนึ่ง เดือนอะไรอะสิงหาหนึ่งกันยาหนึ่งทับ ศูนย์เก้าทับหกหกนะคะอ่าเจ๊ก็จะไปให้เลยนะคะเจ๊ชอบตัวนี้นะคะ อืมเนี่ย ตัวนี้นะคะ เจ๊ให้ไปก่อนนะให้เผื่อหาอันเนี้ย แล้วก็มีชอบชอบห้านี่ก็อย่างที่ว่านะคะคือห้า แต่ เจ๊จะจับตัวนี้มา ตัวนี้กับตัวนี้คือมันคล้ายกันหัว กับหัวกับหาง อ่ามันเลขตัวเดียวกันสองตัวเนี้ยเจ๊ก็เลยจับมาให้แต่เจ๊ชอบนะคะ แต่มันมีมีอีกตัวหนึ่งให้สังเกตง่ายๆว่า เลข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 เจ็ดแปดสองเนี่ยไอไอตัวนี้น่ะมันออกตรงวันศุกร์ ตรงวันศุกร์มันเอกออกเลขตัวเดียวกันแต่ อาจจะคำนวณไม่เข้าใจกันเดี๋ยวเจ๊จะคำนวณให้อีกต่างหากนะคะ แต่เจ๊ให้ตัวนี้ไปก่อนนะ แต่ระวังตัวนี้ด้วยนะอ่ามันมีห้าเจ๊ชอบ มีห้าแต่เจ๊ต้องคำนวณอีกรอบดูนะแต่เจ๊ให้ให้แค่นี้ก่อนอ่าเจ๊ให้ไปแค่นี้ก่อนนะ แต่เจ๊จะคำนวณอีกว่า ในในตัวนี้น่ะเพราะว่าเจ๊จะลงอีกรอบก็คือต้องมีอยู่สามตัวนี้ต้องมีแน่นอนแต่เจ๊ให้ไปก่อนเผื่อ ใครอาจจะซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปเลือกดูที่มันมีตัวห้านะคะ แต่ แต่ที่เจ๊ชอบนี่คือมันมันชอบมากๆอ่ะเจ๊ต้องรีบลงเพราะว่าเจ๊กลัวลืมเจ๊ทำแล้วเจ๊กลัวลืม แล้วเจ๊ต้องรีบลงไว้ก่อนนะคะเนี่ยก็อย่างที่ว่าถ้ามันมาตามสูตรนี้ห้านี่ฟันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะร้อยหนึ่งไป ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องถึงล้านละแต่ว่าร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ท่านถ้าเจ๊ฟันอย่างเงี้ย ก็อันนี้เลยนะคะถ้าเจ๊ฟันอย่างนี้เพราะว่าเจ๊ก็คิดว่าเจ๊มั่นใจมั่นใจแบบสุดๆนะคะ ก็ก็ตัวฟันนะแต่ตัวเจาะเจ๊ให้ตัวนี้แต่ว่าเจ๊ต้องมาคำนวณอีกรอบก่อนว่ามันจะมันจะเข้าตามตามสูตรตามนี้ต้องเอา สูตรหลายๆสูตรมาคำนวณใส่กันว่ามันจะออกมา เหมือนกันไหมแต่ตัวนี้คือเป็นหลักการนะคะเป็นหลักการที่มันวิ่งมาตลอดนะคะ แล้วก็เป็นหลักการที่ตัวชอบด้วยนะคะเจ๊จะดูว่ามันจะเข้าไม่เข้านะต้องลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวให้กดติดตามไว้นะคะแล้วก็อย่าลาม่าถ้ามีลาม่าเข้ามานะเจ๊จะหน่อยทันทีเลยนะคะก็ก็จะไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะอย่าลาม่ากับเจ๊นะต้องอันนี้แล้วก็ตอนนี้เจ๊จะเริ่มลงฮานอยนะคะฮานอยให้กดติดตามไว้ตลอดนะคะต่อไปนี้เจ๊จะลงฮานอยนะคะเจ๊คำนวณฮานอยได้แล้วและก็จะพยายามลงฮานอยแต่ไม่รู้ว่าจะลงทันไม่ทันนะคะเพราะว่ามันต้องเอาเลขปัจจุบันนะคะคือไม่สามารถที่จะคำนวณไว้ล่วงหน้าได้ต้องเอาเลขที่มัน มันมาแล้วแล้วมาคำนวณต่ออย่างเงี้ยมันถึงจะ ไม่รู้ว่าจะคำนวณทันทันรอบต่อไปหรือเปล่านะคะก็เจ๊จะพยายามทำเต็มที่นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนมีกินมีใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามเจ๊แล้วก็ไม่ยอมทอดทิ้งเจ๊นะคะยังให้ความไว้วางใจเจ๊ทำ ทำคลิปเสมอมานะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะแต่งวดที่จะถึงเนี้ยเจ๊ฟันธงนะคะอ่าฟันแล้วนะ เจ๊บอกแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊จะมาลงอีกรอบนะคะสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ